ลัคนาราศีเมษเรื่องดีๆเมื่อดาวราหูย้าย 5 พฤษภาคม 2568 ครับ ดาวราหูเป็นดาวใหญ่นะเราเป็นดาว ย้ายครั้งนี้เป็นดาวเกษตราธิบดีความหมายดีครับเป็นเจ้าเรือนลาภะฉะนั้นเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของโชคลาภลาภผลลาภลอยลาภฟุกของคุณนะชาวราศีเมษคุณคืออันดับหนึ่งนะครับใน 12 ราศีนะครับลาภจากการทำงานก็ดีมีรายได้พิเศษลาภลอยลาภผลหรือว่าสิทธิประโยชน์ผลประโยชน์ต่างๆ คุณได้รับมาแน่นอนครับ เรื่องของการทำงานโดยรวม ลาภผลหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะครับโดดเด่นเป็นที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของลาภจากการทำมาค้าขายนี่ความสำเร็จโดยง่ายช่วงนี้ก็ลูกค้าเข้ามาเยอะนั่นเองครับโดยเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างเนื้อสร้างตัวยาวๆไปอีก 1 ปีครึ่งแล้วว่าเป็นการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีนะครับที่ดาวราหูจะได้ตำแหน่งนี้ครับคุณคือผู้โชคดีแน่นอนนะครับที่สำคัญดาวยังส่องแสงเล็งมาอยู่ที่เรือนปุตตะด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องของโชคลาภจากการลงทุนจากการเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลทั่วมีดวงชะตาเด่นที่สุดยาวๆไปอีก 1 ปีครึ่งนะครับ โชคลาภมาจากทุกทางเช่นนี้ทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ครับเรื่องของการทำงานเรื่องของการทำมาหาเงิน การลงทุน ทำธุรกิจต่างๆ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับครั้งใหญ่ในรอบ 18 ปีนั่นเองครับ ดาวยังส่องแสงไปที่เรือน กระดุมพระเรือนสหัสชาติด้วยนะครับเรื่องของการเดินทางก็มักมีโชคมีลาภนั่นเองครับทุกการเดินทางมีเกณฑ์ดีขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็เรื่องของดีเรื่องของแฟนหรือว่าคนรักด้วยนะครับใครมีแฟนอยู่ช่วงนี้เสริมส่งชะตาโชคลาภครับคนโสดก็มีโอกาสพบรักกับคน ดีแล้วก็คนมีฐานะครับ